สนับสนุนโดย เอโร่สินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพ by Makro Makro คู่คิดธุรกิจคุณ ช่วงเมนูและคอมเมนต์
โอ้โห มีแต่วัตถุดิบน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับเชฟ
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยว่าเมนูนี้มีความพิเศษยังไงครับ
ค่ะก๋วยเตี๋ยวหลอดเนี่ยเรามองว่าเป็นอาหารเบสิก
อืม
ใช่ไหมคะแม้แต่ข้างทางก็มีขายแต่จะบอกว่าณปัจจุบันนี้เราหาก๋วยเตี๋ยวหลอดที่เครื่องเต็มเครื่องแน่นและอร่อยยากมากขึ้นทุกทีนะคะเพราะว่าพอบอกว่าทรงเครื่องปุ๊บนี่เครื่องต้องเยอะ
อืม อืม อ๋อ
หลากหลายนะคะวันนี้เราก็เลยอยากจะพาทุกท่านย้อนกลับมาสู่ความอร่อยแบบที่ครบเครื่องกันดูบ้างนะคะ
ครับผม อ่า ถ้างั้นเรามาดูกันดีกว่าครับว่าวัตถุดิบที่จำเป็นต้องใช้นั้นมีอะไรกันบ้างครับ ก็รู้จักวัตถุดิบไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะลงมือทำแล้วครับ เชิญเลยครับเชฟครับ
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวจะต้องรบกวนคุณเพชรนะคะให้ช่วยผัดให้เรานิดนึงแล้วกันเนาะอ่ะน้ำมันเล็กน้อยนะคะใช้เทฟลอนก็ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะ
ได้เลยครับ อ่า
แต่ว่าที่เราต้องใช้น้ำมันอยู่เพราะว่ามันจะให้กลิ่นนะคะเวลาที่มันถูกส่วนผสม นะคะ
อ่า น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับ
ค่ะอ่านี้นะคะเอกลักษณ์ความอร่อยอย่างแรกนะคะก็คืออันนี้เป็นปลาหมึกแห้งนะคะเราแช่น้ำแช่น้ำพอนิ่มแล้วก็หั่นนะคะเราจะต้องผัดเขาลงไปก่อนนะคะ
ครับผม อ่า
ใส่ตอนหลังก็ไม่เหมือนนะคะต้องผัดให้โดนน้ำมัน
ครับผม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะให้หอมก่อนที่จะทำอะไรทั้งหมดเลยก็คือเห็ดหอมนะคะเราสไลด์เป็นชิ้น
เราก็ผัดเห็ดหอมกับปลาหมึกไปก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ เอาจนเราแบบเริ่มได้กลิ่น หอมๆนะคะคุณเพชรเริ่มได้กลิ่นแล้ว
ได้กลิ่นแล้วครับ ได้กลิ่นปลาหมึกลอยขึ้นมาเลยนะฮะ
ใช่แล้วก็จะบวกกับกลิ่นเห็ดหอมอ่าทีนี้ค่ะ
เริ่มสุกแล้ว
จะใส่หมูสามชั้นนะคะ
ครับผม
นี่แล้วก็ผัดให้หนังมันตึงค่ะ ยังไม่ต้องคิดว่าสุกไม่สุกนะคะเดี๋ยวเราต้องไปตุ๋นเขาอยู่ดี ตอนแรกเราจะไม่ใส่น้ำมันเยอะไปตั้งแต่แรกเพราะว่าเดี๋ยวหมูสามชั้นก็จะคายน้ำมันบางส่วนออกมาด้วยใช่
อ๋อเวลาเขาสุกเขาก็จะมีคายน้ำมันออกมานะฮะ
อ่าตอนนี้นะคะข้างนอกสุกแล้วเนาะข้างในไม่สุกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใส่ซอสเลยค่ะ
ครับผม
ใส่แล้วก็เดี๋ยวให้คุณเพชรผัดจนมันแบบเคลือบนะคะแต่ตอนนี้ต้องระวังเรื่องไฟนิดนึงนะคะถ้าเกิดแรงเกินไปเดี๋ยวจะไหม้ซะก่อน ในซอสมีน้ำตรงน้ำตาลมีซอสมีอะไรอยู่แล้วนะคะ
อืม พอซอสพอหวานปุ๊บมันก็จะไหม้ง่ายนะครับ
ใช่ค่ะ เราจะผัดให้เขางวดเข้าไปแล้วก็สีเกาะเข้าไปในเนื้อนิดนึงนะคะ
ครับ
ทีนี้เราก็เห็นแล้วนะคะว่าเกาะแล้วเนาะเราก็จะถ่ายใส่หม้อค่ะคุณเพชรแล้วเดี๋ยวเราจะเติมน้ำเพื่อเป็นการไม่ให้เสียดายซอสในกระทะเนาะเดี๋ยวขอล้างนิดนึง
ครับผม อ่า
นะคะแล้วก็เอาน้ำใส่ นี่สัดส่วนน้ำก็คือประมาณลิตรหนึ่งแต่ว่าทำอาหารไปต้องสังเกตไปด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่า ยังไม่เปื่อยแต่น้ำงวดเกิดลืมเผลอใช้ไฟแรงนะคะ ก็อาจจะมีการเติมน้ำได้นะคะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะตุ๋นไปเลยนะคะ สามสิบ นาที เสร็จแล้วพอ
ครับ
สามสิบ นาทีปุ๊บเราจะถึงจะใส่ตัวเต้าหู้ที่เราหั่นไว้นี้นะคะ
อืม
ลงไปตุ๋นอีกประมาณ สิบ นาที
ครับผม
ก็เสร็จ
อ่าโอเค
นะคะ
งั้นเดี๋ยวรอรอตุ๋น สามสิบ นาทีครับ
ค่ะ
ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ตุ๋นจนเรียกว่าเปื่อยแล้วนะครับเราก็เตรียมที่จะใส่เต้าหู
นิ่มแล้วนะคะ ใช่แล้วอ่าเราไม่ใส่ก่อนเดี๋ยวเละนะคะ
้
ตอนนี้เราก็จะใส่ไปเอาสักสิบนาทีก็พอละนะคะ พอให้ได้รสชาติซอสซึมเข้าไปในเต้าหู้แล้วก็
ให้เต้าหู้แบบว่ามีรสชาติของตัวน้ำซุปด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ อ่าใช่ ทีนี้เดี๋ยวต้องไปนึ่ง เส้นกับตัวถั่วงอกกันนิดนึงนะคะ
อ่า
ถ้าเกิดว่าใครมีแบบเป็นตะกร้าไม้ไผ่อันเล็กๆก็ใช้ได้นะคะ
ครับผม
เหมือนกัน ไม่มีก็ไม่ผิดกติกาแต่อย่างใด ต้องไอน้ำแรงๆนะคะ ไฟแรงๆนิดนึง อ่าขอเวลาสักสามนาที
อีก สาม นาทีครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะทำอะไรกันต่อไป
ค่ะ
ตอนนี้นะครับก็เส้นกับตัวถั่วงอกก็สุกแล้ว
อ่า เรียบร้อยค่ะ
นี
นี่แล้วก็ขอยกลงแป๊บนึง
่ อ่าเราก็ยก ออกมา
เออ
โอ้โห
นะคะก็เดี๋ยวลงจานกันนิดนึงลอง
ครับผม
ลองข้างล่างก็ใส่ผักลงไปก่อนนะคะ นะคะ
อ่าสำหรับหนึ่งที่นะครับ
เสร็จแล้วก็ จะต้องราด สิ่งที่เราตุ๋นเอาไว้นะคะ ตอนนี้เห็นไหมคะ สีสันเข้ากัน แล้วก็หมูก็เปื่อยแล้วนะคะ
อ่า
ค่ะทีนี้ก็เป็นเครื่องโรยนะคะ ก็จะมีกุนเชียง แล้วก็กุ้งแห้ง ทอดแล้วนะคะอันนี้
อ่ากุ้งแห้งที่สุกแล้วทอดแล้วนะครับ
เบคอนนี่เราอบเลยค่ะ กรอบมากนะคะ
นี่เบคอน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีกระเทียมเจียวนิดนึง สุดท้ายก็ตามแบบฉบับนะคะ ต้องมีสีเขียวเพื่อความสวยงามก็คือผักชีนะคะ
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ถึงเวลาที่อาหารหน้าตาน่าทานแบบนี้ต้องมาดูกันครับว่าจะอร่อยขนาดไหน
ค่ะ
อ่า เชฟจ๊อบครับ ต้องบอกเลยว่าเข้มข้นมากเลยอ่ะตัวน้ำซุปที่ใช้ราดลงไปแล้วก็ตัวหมูตุ๋นเนี่ย
ค่ะ
มีแต่ความนุ่มไม่มีความเหนียวเลยทั้งๆที่เป็นตัวหมูสามชั้นด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัวเส้นเนี่ยลื่นคอมากๆเลย ทานแล้ว
ค่ะ
ทานแล้วนอกจากอร่อยแล้วยังทานง่ายอีกด้วย
ค่ะ
อ่าต้องบอกเลยครับว่าเมนูจานนี้ก็เป็นอีกจานหนึ่งที่ไม่ธรรมดาเลย
ค่ะ
recommend ให้กับเจ้าของร้านอาหารหน่อยครับสำหรับเมนูนี้ครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เราจริงๆเราจะไปกระแสของอาหารสมัยใหม่กันค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะคะจนบางทีเนี่ยเราลืมอาหารที่โบราณโบราณหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เราก็ชอบทานนะคะแล้วคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยโหยหาอาหารที่เป็นอาหารที่มัน original หรือว่าโบราณนะคะเพียงแต่ว่าเวลาเราเอามานำเสนอแล้วเราอาจจะมีการใส่กิมมิคอย่างเช่นวันนี้เราใส่เบคอนนะคะแล้วก็
อืม ครับ
มาปรับกระบวนการทำงานโดยใช้ซอสสำเร็จรูปเพื่อให้รสชาติคงที่มากขึ้นเราก็สามารถทำอาหารที่เคยเห็นมาตั้งแต่โบราณโบราณให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเหมือนจานนี้ค่ะ
ครับผม อา เรียกว่าใครที่อยากจะคืนชีพอาหารโบราณแล้วก็ให้หน้าตาเนี่ยดูทันสมัย
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ยากแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เพราะว่ามีวัตถุดิบสำเร็จรูปที่สามารถที่จะทำให้อาหารนั้นมีรสชาติคงที่ทุกๆจานได้เหมาะสำหรับผู้ประกอบการร้านอาหารเป็นที่สุดครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณเชฟจ๊อบมากครับสำหรับเมนูดีๆแบบนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ